ถ้าเด็กคือของขวัญเด็กไม่ใช่เป็นคนที่เราจะบังคับเขา เขาไม่ใช่ machine เขาไม่ใช่เครื่องมือที่จะบอกว่าเราเก่งเพราะเราเลี้ยงเขาได้ดี แต่เราควรจะมองเขาอย่างที่เขาเป็นแล้วเราไม่เป็นทุกข์แล้วเรา support เขาเรื่องใจ เรา support เขาที่ใจ เรา support เรื่องหิวก็กินแค่นั้นไม่ได้ กินยังไงลูกที่มันไม่อร่อยแล้วมันต้องกินไปไม่ด่าไปอะ เราไม่ได้กินอะไรแล้วต้องอร่อยเสมอไปนะลูกแล้วเราก็ไม่ได้กินคนเดียวนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราหนึ่งคนมีกินมากเกินไปแต่มีอีกหลายคนที่หิวเราจะกินยังไงลูกที่ทำให้คนอื่นอิ่มไปกับเราด้วย มันเป็นประเด็นที่เราต้องตั้งคำถามกับลูกเราเลยนะ การสอนแบบตั้งคำถามเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะเด็กจะเริ่มคิด และเขามีวิธีการตอบที่ไม่ต้องเหมือนเรา แต่เราดูว่าเวลาที่เขาคิด เขาแก้ปัญหาหรือเปล่า หรือว่าเขาทำตามใจเรา แต่ว่าเขาเป็นคนที่แก้ปัญหาไม่เป็นเขาตอบเหมือนแม่พูดเป๊ะเลยแม่ก็รู้สึกดีใจแต่ ไม่จริง นั้นการสอนให้ลูกแก้ปัญหาเป็นลูกจะไม่สร้างปัญหานะ แต่การประคบประหงมจนลูกไม่เคยเจอปัญหาเลยจะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาเมื่อเวลาที่เขาเกิดสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาตัดสินใจไม่ได้